เจ้าฟ้ายุคลฑิฆัมพร องค์ต้นราชสกุลยุคล ราชสกุลยุคลนั้นเป็นหนึ่งในราชสกุล 16 มหาสาขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ ที่สืบเชื้อสายจากเจ้าชายพระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ครับ และราชสกุลยุคลเนี่ยเป็นหนึ่งในราชสกุลที่คนไทยรู้จักกันดีที่สุดราชสกุลหนึ่งเลยล่ะครับ ในยุคของการเปลี่ยนแปลงของสยามในปลายศตวรรษที่ 19 เนี่ยความรุ่งเรืองของราชสำนักเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับกระแสโลกาภิวัตน์นะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลฑิฆัมพรเนี่ยพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ทรงเป็นทั้งนักปกครอง นักการทูต แล้วก็เป็นผู้นำที่มีพระปรีชาสามารถนะครับทรงรับหน้าที่สำคัญในยุคที่สยามเนี่ยกำลังปรับตัวเข้าสู่โลกสมัยใหม่ครับ พระองค์ทรงมีบทบาทเด่นในการปกครองพื้นที่หัวเมืองปักใต้นะครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม และก็ท้าทายมากครับ โดยเฉพาะทางการเมืองครับ พระปรีชาสามารถของพระองค์ในการสร้างความสมานฉันท์และก็พัฒนาพื้นที่เนี่ยทำให้พระองค์เป็นที่เคารพรักของคนทั้งในราชสำนักและก็ประชาชนในพื้นที่ครับ บทบาทที่สืบทอดจากสายพระโลหิตของพระองค์ยังคงอยู่ในราชสำนักและก็สังคมไทยมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวในพระชนและการเป็นต้นราชสกุลยุคลของเจ้าชายพระองค์นี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้ก็จากข้อมูลมากมายครับ ทั้งจากกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ และก็จากราชกิจจานุเบกษาหลายฉบับทีเดียวครับ รวมไปถึงประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ และก็หนังสืออีกหลายเล่มทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลฑิฆัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ย มีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคลฑิฆัมพรนะครับ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 41 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ประสูติแต่พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายโสลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรดาครับ ทรงประสูติเมื่อ 17 มีนาคม 2425 นะครับซึ่งถ้านับแบบสากลก็จะเป็นปี 2426 ครับ ที่พระตำหนักสวนบัวซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพระที่นั่งวิมานเมฆภายในพระราชวังดุสิตครับ เจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรเนี่ยทรงมีพระโสธรกนิษฐภคินีก็คือน้องสาวเนี่ย3พระองค์ครับซึ่งเมื่อครั้งที่พระมารดายังคงเป็นพระอัครชายาเธอหม่อมเจ้าสายเนี่ยทั้ง4พระองค์ก็ประสูติมาเป็นพระองค์เจ้านะครับแล้วก็มีพระนามคล้องจองกันครับก็คือพระองค์เจ้ายุคลทิฆัมพรนะครับพระองค์ถัดมาคือพระองค์เจ้านภาจรจำรัสศรีครับพระองค์ถัดมาคือพระองค์เจ้ามาลินีนพดาราและพระองค์สุดท้องคือพระองค์เจ้านิพานพดลครับ กระทั่งมาถึงเมื่อวันที่6พฤษภาคม 2431 ครับเมื่อพระอัครชายาเธอหม่อมเจ้าสายเนี่ยได้รับการเลื่อนขึ้นเป็นพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมขุนสุทธาสินีนาถ พระองค์และก็พระขนิษฐาก็จึงได้รับเลื่อนพระยศเป็นพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าครับทรงศักดินา 15,000 ครับ ชาววังก็เรียกลำลองพระองค์ว่าสมเด็จชายนะครับ สมเด็จชายเนี่ยทรงเป็นเจ้าฟ้าในลำดับเจ้าฟ้าชั้นโทในแผ่นดินรัชกาลที่5ครับ อันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้สักนิดหน่อยละกันนะครับว่าสกุลยศเจ้าฟ้าเนี่ยแบ่งออกได้เป็น3ขั้นใหญ่ๆนะครับ สูงที่สุดคือเจ้าฟ้าชั้นเอกครับก็จะเรียกลำลองว่าทูลกระหม่อมนะครับ เจ้าฟ้าในชั้นนี้จะเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแด่สมเด็จพระอัครมเหสีหรือพระภริยาเจ้าชั้นสูงครับในลำดับสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมราชเทวีหรือว่าสมเด็จพระอัครราชเทวีครับ หรือว่าประสูติแด่พระภริยาเจ้าชั้นลูกหลวงนะครับก็คือพระภริยาที่เป็นพระราชธิดาในพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อนครับ ยกตัวอย่างก็เช่นเจ้าฟ้าชั้นเอกอย่างทูลกระหม่อมใหญ่หรือว่าเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับ ลำดับถัดมานี่เป็นเจ้าฟ้าชั้นโทครับเราก็จะเรียกลำลองว่าสมเด็จเหมือนที่เรียกเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรว่าสมเด็จชายนั่นแหละครับเจ้าฟ้าในชั้นนี้จะเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวที่ประสูติแด่พระภริยาเจ้าชั้นรองครับก็คือในลำดับพระราชเทวีพระนางเจ้าพระนางเธอพระอัครชายาหรือว่าพระราชชายาครับ หรือว่าประสูติแด่พระภริยาเจ้าชั้นหลานหลวงนะครับก็คือพระราชนัดดาในพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆครับ ส่วนเจ้าฟ้าชั้นที่3คือเจ้าฟ้าชั้นตรีเนี่ยเรียกลำลองว่าสมเด็จเหมือนกันครับแต่ว่าเจ้าฟ้าในชั้นนี้จะไม่ได้เป็นพระราชโอรสหรือว่าพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นพระยศที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะพระราชทานเป็นกรณีพิเศษครับและก็มักไม่ค่อยจะถือประสูติมากนักละครับเจ้าฟ้าในชั้นนี้จะเป็นพระราชนัดดา หรือว่าเป็นหลานในพระเจ้าอยู่หัวครับผ่านมาหลายรัชกาลเนี่ยเราก็จะได้ยินเพียงแค่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้ากับหม่อมเจ้าเท่านั้นนะครับแล้วพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าเนี่ยไม่เคยได้ยินครับแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าพระราชนัดดาพระองค์ใดหรือว่าหลานคนไหนเนี่ยพระบิดาเป็นเจ้าฟ้าแล้วก็ประสูติแต่พระมารดาที่เป็นเจ้าฟ้าด้วยเนี่ยพระราชนัดดาพระองค์นั้นก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าได้ครับรวมไปถึงพระโอรสพระธิดาในกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับหรือว่าวังหน้าที่ประสูติแด่พระมารดาที่ทรงศักดิ์สูงครับในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมีตัวอย่างเจ้าฟ้าในชั้นตรีเนี่ยที่ประสูติแด่กรมพระราชวังบวรเนี่ยอย่างเช่นเจ้าฟ้าพิกุลทองนะครับทรงเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือว่าวังหน้าในรัชกาลที่1นะครับแล้วก็เจ้าครอกศรีอโนชาครับ อีกพระองค์หนึ่งก็คือเจ้าฟ้าอิสราพงศ์ครับซึ่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพครับซึ่งเป็นวังหน้าในรัชกาลที่3นะครับประสูติแต่พระเจ้าราชวงศ์เธอพระองค์เจ้าดาราวดีครับ เวลาต่อมาครับในวันที่ 17 มีนาคม 2435 เจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรก็ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรจุฬาลงกรณราชรวิวงศ์อภัยพงศ์พิสุทธิ์วรุตตโมพโตสุชาติบรมนาถราชกุมารกรมหมื่นลพบุรีราดิศร ทรงศักดินา 40,000 นะครับและต่อมาในปี 2450 ครับก็ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรจุฬาลงกรณราชรวิวงศ์อุภัยพงศ์พิสุทธิ์วรุตตโมพโตสุชาติบรมนาถราชกุมารกรมขุนลพบุรีราเมศทรงศักดินา 40,000 ครับ เมื่อครั้งที่ทรงเสด็จไปศึกษาที่ต่างประเทศเนี่ยหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในสาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครองนะครับและก็สาขาวิชาประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็ทรงเสด็จกลับมารับราชการในสยามครับในตำแหน่งผู้ช่วยปลัดทูลฉลองและก็เจ้ากรมพลังพังครับก็คือกรมการปกครองนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เนี่ยเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรเนี่ยทรงดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลและก็อุปราชมณฑลปักใต้นะครับทรงประทับที่พระตำหนักในสงขลาและก็พระตำหนักที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับ พระตำหนักที่นครศรีธรรมราชในปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชครับและก็ทรงตั้งกรมเสือป่ามณฑลนครศรีธรรมราชขึ้นด้วยครับ ในขณะที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาลและก็สมุหเทศาภิบาลผู้สำเร็จราชการมณฑลนครศรีธรรมราชระหว่างปี 2453 ถึง 2458 นะครับ และก็ไปเป็นอุปราชมณฑลปักใต้ครับ ระหว่างปี 2458 ถึง 2468 ครับ ตอนนั้นพระองค์ทรงเลือกเอาเมืองสงขลาเป็นที่ตั้งที่ว่าการมณฑลครับ โดยการโปรดให้สร้างพระตำหนักเขาน้อยนะครับสำหรับเป็นที่ประทับอย่างถาวรครับ พระองค์ประทับอยู่ถึง 15 ปีครับ ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งทางการปกครองเนี่ยได้พัฒนาด้านการปกครอง เศรษฐกิจ สังคมและก็การเมืองนะครับ รวมไปถึงการศึกษาให้เจริญยิ่งขึ้นมากเลยครับ ที่สำคัญมากคือพระองค์เนี่ยทรงช่วยปกป้องแผ่นดินในภาคใต้ให้พ้นวิกฤตการณ์จากการคุกคามของอังกฤษนะครับ และก็ทรงมีส่วนสำคัญยิ่งครับ ที่ทำให้แผ่นดินปักใต้ทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นปึกแผ่นในราชอาณาจักรสยามมาได้ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอุปนายกเสือป่านะครับ แทนพลเอกเจ้าพระยารามราคบซึ่งถวายบังคมลาไปราชการต่างประเทศครับ เนื่องจากทรงเห็นว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกิจการเสือป่า ก็สมควรจะฉลองพระเดชพระคุณในตำแหน่งอุปนายกเสือป่าได้นะครับ และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เองครับ ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และก็อยู่ในคณะอภิรัฐมนตรีของพระองค์ด้วยนะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ยทรงเป็นต้นราชสกุลยุคลนะครับ โดยทรงเสกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลครับ ซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชหรือว่าสมเด็จวังบูรพานะครับ กับหม่อมแม้นภานุพันธ์ณอยุธยาครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ยทรงพบกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลครั้งแรก ในงานออกร้านวัดเบญจมบพิตรครับ ซึ่งงานวัดเบญจมบพิตรเนี่ยเป็นงานที่ส่วนใหญ่แล้วเจ้านายก็จะมาดูตัวกันนั่นแหละครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทองแถมถวัลยวงศ์กรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจเนี่ยเคยส่งเล่าให้กับหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลฟังนะครับ แล้วก็ถูกบันทึกไว้ในบันทึกของหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลนะครับ ความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ในงานออกร้านวัดเบญจมบพิตรเจ้านายหนุ่มๆอยากดูผู้หญิงก็ไม่กล้า เราต้องจัดการให้ ลุงนั่งอยู่กับพวกหนุ่มๆหน้าร้าน เรียกสาวๆให้เข้าไปรับแจก บางคนทำดัดจริตกระมิดกระเมียนเพราะว่ามีหนุ่มๆอยู่ด้วย แต่พอถึงยายบี้ นี่หมายถึงพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลนะครับ แกก็ทำหน้าเป๋อไปหมอบกราบเอาเงินแจก แล้วยังซ้ำกราบเจ้านายหนุ่มๆนั้นเสียด้วย สมเด็จชายก็เลยพอพระทัยว่าไม่มีจริต ก็ด้วยความที่พระองค์ไม่มีจริตแหละครับและก็น้ำพระทัยก็ซื่อใสบริสุทธิ์ครับประกอบกับการแสดงออกทางอากัปกิริยาก็เป็นธรรมชาติครับก็คือสิ่งที่ดึงดูดพระทัยสมเด็จชายที่กำลังทรงอยู่ในแวดวงของเหล่าสตรีที่มีจริตนะครับ และด้วยความสมน้ำสมเนื้อเนี่ยความรักของทั้งสองพระองค์ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นครับ และเมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลมีพระชนได้16พรรษาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงเสกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศครับ และก็ได้รับการยกย่องจากรัชกาลที่5ในฐานะสะใภ้หลวงครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชเนี่ยทรงเล่าถึงงานอภิเษกสมรสครั้งนี้เอาไว้นะครับบอกว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าคุณจอมารดาแพรอันนี้หมายถึงเจ้าคุณพระประยุรวงศ์นะครับ พาพระบุตรีของพระองค์คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลไปพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพรกรมขุนลพบุรีราเมศ เป็นนางห้ามสะใภ้หลวงตามธรรมเนียมพิธีอย่างใหม่ที่ใช้กัน ไม่มีการสู้ซ่าอันใดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2450 ทั้งนี้สมเด็จชายและก็พระองค์หญิงเนี่ยทรงใช้ชีวิตครองคู่ทรงให้กำเนิดพระโอรสด้วยกัน3พระองค์นะครับพระโอรสพระองค์ใหญ่ก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลครับหรือว่าพระองค์ชายใหญ่ครับทรงประสูติเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2453 นะครับพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลเนี่ยทรงเป็นผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับละครและก็ภาพยนตร์ครับทรงพระนิพนธ์เรื่องและก็คำร้องของเพลงประกอบหลายเรื่องนะครับรวมถึงเป็นผู้ร่วมก่อตั้งธนาคารไทยทนุเมื่อปี 2492 นะครับ และก็โปรดการสะสมวัตถุโบราณครับ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลเนี่ยทรงจดทะเบียนสมรสกับหม่อมหลวงสร้อยระยายุคลนะครับรวมถึงมีหม่อมก็คือบุญล้อมฐานวรและก็ปริมบุญนาคครับต่อมาเนี่ยหม่อมหลวงสร้อยระยะถึงแก่อนิจกรรมครับพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลก็ทรงจดทะเบียนสมรสใหม่กับหม่อมไฉไลยุคลณอยุธยานะครับพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลเนี่ยมีพระโอรสธิดา6พระองค์ครับประสูติแด่หม่อมหลวงสร้อยระยายุคลเนี่ย3องค์ครับหม่อมบุญล้อม1องค์และก็หม่อมไฉไล2องค์ครับพระองค์โตที่ประสูติกับหม่อมหลวงสร้อยระยายุคลเนี่ยก็คือหม่อมเจ้าพันสวลียุคลครับซึ่งต่อมาก็สมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรครับ มีธิดาคนโตก็คือหม่อมหลวงโสมสวลีกิติยากรซึ่งปัจจุบันก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถครับ และโอรสพระองค์ที่5ที่ประสูติกับหม่อมไฉไลยุคลณอยุธยาก็คือหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลครับ พระโอรสของสมเด็จชายพระองค์ที่2ก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรครับหรือว่าพระองค์ชายกลาง ประสูติเมื่อ 29 เมษายน 2456 นะครับพระองค์ชายกลางเนี่ยศึกษาที่อังกฤษครับที่วิทยาลัยอีตันและก็ทรงศึกษาวิชาทหารที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สครับสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรครับหลังจากนั้นก็ได้เสด็จกลับสยามเพื่อเข้ารับราชการทหารครับและก็ได้ร่วมรบกับกองกำลังสหประชาชาติในสงครามเกาหลีนะครับทรงปฏิบัติภารกิจอยู่ที่เกาหลีที่แนวหน้าถึง2ปีด้วยกันครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรเป็นเจ้านายที่ทรงพระปรีชารอบรู้และก็ฝักใฝ่ในศิลปะและก็วรรณคดีครับ ทรงเกื้อกูลและก็อุปถัมภ์ศิลปะและศิลปินตลอดมาครับพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรมีโอรสธิดาจำนวน7องค์จากหม่อมทั้ง5คนนะครับ โอรสองค์ที่6ของพระองค์ก็คือหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลครับซึ่งเมื่อวันที่16มิถุนายน 2567 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเนี่ยขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลครับ ซึ่งเป็นพระองค์เจ้าแต่งตั้งพระองค์แรกในรัชกาลปัจจุบันนะครับ แล้วก็โอรสองค์เล็กของเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการครับหรือพระองค์ชายเล็กครับประสูติเมื่อ1เมษายน 2458 ครับพระองค์ชายเล็กก็เสด็จไปศึกษาต่อที่อังกฤษครับเมื่อครั้งที่พระชนม์เพียง10พรรษานะครับแล้วก็พอครบเกณฑ์เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็ทรงได้เข้าศึกษาที่ Birmingham University นะครับหลังจากเสด็จกลับจากอังกฤษแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการก็ได้เข้ารับราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหมครับทรงย้ายไปประจำหลายตำแหน่งด้วยกันนะครับเช่นกรมสารวัตรทหารบกกรมทหารสื่อสารในตำแหน่งหัวหน้ากองการภาพครับแล้วก็ทรงเป็นที่ปรึกษาสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ด้วยนะครับ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการในสนพระทัยด้านภาพยนตร์มากครับตั้งแต่พระชนได้ 17-18 พรรษาแล้วครับซึ่งขณะนั้นทรงศึกษาอยู่ที่อังกฤษนะครับพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการเนี่ยทรงศึกษาแล้วก็ฝึกงานละครที่อังกฤษนะครับแล้วก็ไปฝึกงานด้านภาพยนตร์ที่ฮอลลีวูดด้วยครับทรงเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทละโวภาพยนตร์นะครับหรือว่าละโว Motion Picture Production ครับ ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นพระปรางสามยอดนะครับพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการเนี่ยทรงเป็นหนึ่งในบรรดาผู้สร้างภาพยนตร์ยุคบุกเบิกแล้วก็เป็นผู้นำความแปลกใหม่มาสู่วงการภาพยนตร์ไทยครับโดยเฉพาะยุคที่เปลี่ยนจากฟิล์ม 16 มิลลิเมตรมาเป็น 35 มิลลิเมตรนะครับ มีภาพยนตร์เด่นๆหลายเรื่องครับเช่นนางทาสภาพยนตร์เรื่องเงินเงินเงินเรื่องอีแตนหรือว่าเกาะสวาทหาดสวรรค์ด้วยนะครับ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการเนี่ยทรงเสกสมรสกับหม่อมฟองจันทร์ยุคลณอยุธยานะครับและก็หม่อมอุบลยุคลณอยุธยาครับมีโอรสธิดา7พระองค์ครับหนึ่งในนั้นก็คือหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลครับซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่คนไทยเรารู้จักกันดีนะครับ ความใกล้ชิดของราชสกุลยุคลกับราชสำนักสยามเนี่ยนับเป็นราชสกุลลำดับแรกสุดครับที่รองลงไปจากราชสกุลมหิดลเลยนะครับ สังเกตได้ชัดเจนมากจากสิ่งที่เรียกว่าลำดับโปเจียมแห่งราชอาณาจักรไทยครับลำดับโปเจียมแห่งราชอาณาจักรไทยหรือว่าธรรมเนียมที่พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยส่งพระดำเนินเป็นลำดับกันนะครับเป็นลำดับการเสด็จพระราชดำเนินที่ทรงดำเนินหรือดำเนินก่อนหลังกันตามฐานะในพระราชวงศ์ครับคำว่าโปเจียมเนี่ยสันนิษฐานว่ามาจากคำภาษาจีนนะครับแปลว่าลำดับก่อนหลังครับซึ่งนั่นก็หมายถึงการสะท้อนให้เห็นความสำคัญตามลำดับในสายพระราชวงศ์ได้อย่างดีเลยครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงอธิบายหลักของธรรมเนียมที่พระบรมวงศานุวงศ์พระดำเนินเป็นลำดับกันหรือว่าลำดับโปเจียมไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่องธรรมเนียมราชตระกูลในกรุงสยามครับ ซึ่งถ้าว่าด้วยลำดับโปเจียมในปัจจุบันเนี่ยลำดับที่1ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ลำดับที่2ก็คือพระพันปีนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ลำดับที่3คือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนะครับลำดับที่4ก็คือสมเด็จพระเทพครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับลำดับที่5คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตยราชนารีนะครับก็คือเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับลำดับที่6ก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับลำดับที่7คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถครับลำดับที่8ก็คือพระองค์ภาครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาครับลำดับที่9คือเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับลำดับที่10ก็คือพระองค์ทีครับเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติครับ ลำดับที่11ก็คือพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ลำดับที่12คือพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ และลำดับที่13คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลครับนั่นทำให้เรามองเห็นได้ครับว่าถ้าตามลำดับโบเจียมเนี่ยราชสกุลยุคลเนี่ยอยู่ติดกับราชสกุลในปัจจุบันนี้เลยนะครับลำดับสูงมากครับโดยเฉพาะตั้งแต่ลำดับที่22ลงไปเนี่ยก็คือหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลหม่อมเจ้าที่คำพรยุคลหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลและก็หม่อมเจ้านพดลเฉลิมศรียุคลนะครับนับว่าเป็นราชสกุลที่ใกล้ชิดมากครับ ในปี 2475 ครับเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรเนี่ยทรงดำรงตำแหน่งอภิรัฐมนตรีองคมนตรีสมุหมนตรีและก็ราชองครักษ์พิเศษนะครับเป็นนายทหารพิเศษกรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ครับและนายทหารพิเศษประจำกรมทหารรักษาวังครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ยทรงประชวรเป็นโรคพระหทัยคือเป็นโรคหัวใจนะครับและก็สิ้นพระชนม์ลงเมื่อวันที่8เมษายน 2475 ครับสิริพระชันษาได้ 49 ปีกับ 22 วันนะครับ วันที่ 9 เมษายน 2475 เนี่ยรัชกาลที่ 7 เนี่ยทรงเครื่องเต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ครับประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สอดสายสะพายจุลจอมเกล้าเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระราชวังดุสิตไปยังวังลดาวัลย์นะครับประทับบนพระตำหนักพระราชทานน้ำสงพระศพครับเจ้าพนักงานเนี่ยประโคมกลองชนะ 40 จ่าปี 1 จากลอง 1 แตรงอน 8 แตรฝรั่ง 8 สัง 1 ตามพระเกียรติยศพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้าฝ่ายในครับและข้าทูลละอองธุลีพระบาทชั้นผู้ใหญ่เนี่ยถวายน้ำสงพระศพต่อไปครับเจ้าพนักงานภูษามาลาเนี่ยทรงเครื่องสุกรรมพระศพครับเชิญลงสู่พระลองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสวมพระชฎาพระราชทานแล้วเจ้าพนักงานก็เชิญขึ้นประดิษฐานเหนือแว่นฟ้า3ชั้นภายใต้เบญจประดลเศวตฉัตรหรือว่าฉัตร5ชั้นนะครับประกอบพระโกศกุดันใหญ่ครับประดับพุ่มยอดแล้วก็เฟื่องแวดล้อมด้วยเครื่องสูง1สำรับแล้วก็ชุมสาย2ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์40 รูปนะครับมีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเนี่ยเป็นประธานสดับปกรณ์ครับ แล้วก็ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระธรรมที่แท่นพระสวดอภิธรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมทั้งกลางวันกลางคืนครับรับพระราชทานฉันอาหารภัตเช้า8รูปเพล4รูปและก็ไว้ทุกข์ในพระราชสำนักมีกำหนด60วันนะครับ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระโกศทองใหญ่พร้อมด้วยเครื่องพระราชอิสริยยศในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะครับ และ 2 มีนาคม 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีก็เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารครับ พระสรีรางคารสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ยบรรจุอยู่ในอาคารพระปรางสามยอดแบบลพบุรีนะครับในสุสานหลวงวัดราชบพิตรครับตามพระนามขึ้นกรมแหละครับว่ากรมหลวงลพบุรีราเมศนะครับ ซึ่งออกแบบเป็นปรางสามยอดครับตามลำดับพระอัครชายาเธอพี่น้องทั้งสามก็คือพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาคพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์และก็พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ครับ โดยพระสรีรางคารของเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรเนี่ยอยู่ร่วมกับพระอังคารของพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ครับพระมารดาที่องค์พระปรางทางทิศใต้นะครับ คุณผู้ฟังครับถึงวันนี้เนี่ยเชื้อสายที่สืบทอดของราชสกุลยุคลนั้นเนี่ยยังคงมีบทบาทอยู่ในสังคมไทยหลากหลายแง่มุมนะครับและก็ยังคงเป็นราชสกุลที่สำคัญใกล้ชิดต่อราชสำนักไทยมาตลอดต่อเนื่องยาวนานกว่า100 ปีแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ